วิถีของญาณธีโร นี่จะเป็นกิจวัตรของท่านประจำ
โอเค เดี๋ยวยังไงผมโทรกลับก่อนนะเดี๋ยวให้ไปวัดศรีปาวันครับ เออ จริงๆครับ ครับ ที่พระอาจารย์สวดช่วยสวดอุทิศส่วนกุศลให้ให้กับคนที่สรัตวดีเพ็งพันธ์ที่ผมส่ง
ทำตามหน้าที่ แต่ท่านไม่ได้ทำเกินหน้าที่ วิถีของญาณธีโร ภิกขุอมโล
ฟัง
วิถีของพระบวชใหม่ อันนี้ท่านไปกวดขี้นกแล้วครับ นี่กวดอยู่หน้ากุฏิสำนักงาน วัดบาสะอาดได้ ก็เพราะท่านนี้แหละ ท่านเป็นคนไม่พูด แต่ท่านจะปฏิบัติให้มาก ตามวิถีของโพธิญาณ
You know
วิถีของญาณธีโร
สามปากแค่ในที่โลก
ญาณธีโร ปฏิบัติหน้าที่ ผ้าสังฆาบ่ใส่
ดูสีกับต้มข้าวใหม่เยอะ
อุยุอาญะปานพระบวชใหม่เขาว่า